ตรีชัยณรงค์แจ้งข่าวเศร้าคุณแม่จากไปอย่างสงบไม่ทันได้กลับไปล่ำลาตรีชัยณรงค์แจ้งข่าวเศร้าคุณแม่จากไปอย่างสงบไม่ทันได้กลับไปล่ำลาหลังเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลด้วยอาการป่วยโรคปอดนักร้องลูกทุ่งชื่อดังอย่างตรีชัยณรงค์ได้โพสต์แจ้งข่าวเศร้าเมื่อคืนวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาว่าคุณแม่สมได้จากไปอย่างสงบโดยระบุว่าทำไมแม่ไม่รอหนูพร้อมต่อมาเนี่ยยังโพสต์อีกด้วยว่าแม่หลับแล้วนะครับใครอยากมารดน้ำส่งแม่วันนี้กำหนดการเวลา สิบห้านาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ นาทีที่บ้านแม่ที่สระแก้วนะครับเอาที่ทุกคนสะดวกนะครับและยังโพสต์ต่อมาอีกด้วยว่ากำลังไปรับแม่นะล่าสุดทางด้านเพจคนลูกทุ่งเผยว่าขอแสดงความเสียใจกับตรีชัยณรงค์สูญเสียคุณแม่ขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของคุณแม่สมคุณแม่น้องตรีชัยณรงค์เมื่อคืนที่ผ่านมาโดยมีแฟนคลับและพี่ๆน้องๆในวงการเข้ามาแสดงความคิดเห็นและแสดงความเสียใจกันเป็นจำนวนมากต่างก็ส่งกำลังใจให้กับหนุ่มตรีชัยณรงค์อย่างเข้มแข็งก่อนหน้านี้ตรีชัยณรงค์ได้พาคุณแม่สมเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชจังหวัดสระแก้วเนื่องจากปอดทำงานไม่เต็มร้อยโดยตรีชัยณรงค์ได้ทำหน้าที่ลูกกตัญญูอย่างสุดความสามารถดูแลคุณแม่สมฝากคุณหมอให้ดูแลอย่างเต็มที่ทางนี้ทางต้นสังกัดแกรมมี่โกลด์ได้โทรศัพท์ให้กำลังใจทันทีที่ทราบข่าวและเผยว่าตรีร้องไห้หนักสุดๆหลังสูญเสียคุณแม่ทั้งนี้ทางด้านเพจของตรีชัยณรงค์ก็ได้โพสต์ภาพและข้อความโดยระบุว่า เรียน เอฟ ซี และทุกๆท่านนะครับตรีขอแจ้งว่าแม่ตรีท่านหลับสบายไม่มีวันกลับแล้วนะครับท่านใดอยากมารดน้ำศพส่งแม่วันนี้กำหนดการเวลา สิบห้านาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ นาทีที่บ้านแม่ที่สระแก้วนะครับเอาที่ทุกคนสะดวกนะครับติดต่อผู้จัดการพร้อมทาง Facebook หรือน้องพัดเลขาผมได้เลยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการสอบถามเส้นทางกำหนดการตรีจะมาแจ้งให้ทราบอีกรอบนะครับ ยังไงทางทีมงานของเพจมาดามเม้าท์ก็ขอร่วมแสดงความเสียใจกับตรีชัยณรงค์ด้วยนะคะที่สูญเสียคุณแม่จากไปอย่างสงบอย่างไม่มีวันกลับนั่นเองค่ะและงานนี้ทางด้าน เอฟ ซี และเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงต่างก็แสดงความเสียใจและร่วมส่งกำลังใจให้กับตรีชัยณรงค์เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะยังไงทางเพจมาดามเม้าท์ก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ